แล้วกูจะออกไอ้ต่อ กูเปิดแล้ว
เธอต้องยืนนิดนึงอ่ะ
ยืนเนี่ยมันจับเลยไงไอ้สัตว์หน้าประตูอ่ะ
ไม่ยืนให้มันมาใกล้ๆไง
ใช่ใกล้ๆพี่ใกล้
เพราะว่าต่อยังไม่เสร็จ ต้องไปเปิดประตูต่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดึงกูดึงกูได้ไง เฮ้ยกูตายได้ยังไง
เฮ้ย
ๆนั่นไง
เฮ้ยมันดูดใครอ่ะ
ไม่ใช่กูอ่ะ
ให้กูอะ
แล้วมันดูดเราอยู่ป่ะพี่ต่อ
ไม่ถ้าถูกก็ได้ยินเสียงหัวใจแล้ว
เฮ้ยเหี้ยมันดูดกูนี่หว่าดูดในบ้าน
นี่
เดี๋ยวละ
มันเอากูหลงป่าไปเลย
เรียบร้อย
โอเค
1,200แน่1,300แน่เจอใครซวยนะตอนนี้น่าจะเต็มละ
จริง
ยังเพิ่งขั้นสอง
สามแล้วเนี่ย
อย่าเพิ่งลบอย่าเพิ่งลบ
สามแล้ว
กูบอกเลยมันจะสามแล้ว เวง นี่มีกระสามันเก่าด้วยมันกวักมืออะ แล้วมันกวักไง
มันบอกเดี๋ยวเราก็เปิดตีก่อนมันบอก
มึงก็มาดิไอสัตว์ไอฆาตกร
แล้วตบ
ไอแม่งมาเดี๋ยวกูเองคนเดียวเลย กูซัดโฮก
เอาพี่ อ้าวพี่ต่อไม่ปั่นอ่ะพี่ มีเครื่องตรงนี้
ปั่นอยู่ข้างบ้านใหญ่
มึงปั่นเลยกูเอายาวไอ้เหี้ยน่ะกูยั่วโทสะมันแล้วด้วย มีกันปะวะ
มี
ให้เขา
โอ้มีว่ะ มาบ้านเล็กกูจะลั่นละเฮ้ยกูยอมทีนึงก่อนดีกว่าวะ ยอมไปทีนึงอ่ะ อะไรอ่ะกลัวไม้
เอาแต่งานนะพี่เอาแต่งานนะ
เอาในฮาร์ด
เรียบร้อย
ไม่ใช่มาปึ้งปึ้งแล้วจับแทงนะ
จริง
ไอ้เหี้ย
นี่
สัตว์เอ้ย กูประมาทไปนิดเดียวนั่นแหละกูล้มไม้กูล้มไม้ใครใจพอใครใจถึง
ไม่ถึง
นี่
<laughs> ยังถึงก็ถึง
โอ้โหเอ้ยเหี้ยไม่มีพวกใจเลยว่ะไอสัตว์ปลาซิวล้วนๆ
รอหมดก่อนนะพี่ผม
อยู่ไกลพี่
รอหมดก็ได้แต่มันไม่รอพวกมึงหมดหรอกนะมันเดินล่านะ
อุ้ยเออมาละ
ไปเครื่องระเบิดไปเครื่องระเบิด โอ้ผมกะแล้วมันรอขั้นสามจ่อตูดผมเนี่ย กูก็สาววนอีกรอบนึงไปเถอะใครไปให้มันดูดนักหนาไว้เฮียกูไม่ชอบเลยว่ะ แม่งดูดผ่านไอ้รั้วบ้านอ่ะมึงเห็นปะที่มันเป็นไอ้หน้าต่างอ่ะมันไม้กั้นอ่ะ
มีที่แรง
ยี่ปองก็ชอบมาไมเคิลไหนสัตว์
ไอ้เชี่ยแม่ งสตันนานนานนานกว่าแทงหลังอีก
นานนะ นานจะไม่ต่อเห็นมันพี่ไหม
เฮ้ยมันเอากูแล้ว
นานกว่าแทงหลังอีกอะหลังแม่งสามแค่3วิเอง
เออ
เฮ้ยกูจุกให้กูจุกให้เร็ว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 รีบปั่นเลย
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
กูไหวกูไหวไอ้ที่หน้ากูไหว
ไหวจริงไหมไหวจริงไหมถามใจเธอดู
ไหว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 
บันเทิงมาต่อย บอกแล้วเจอเวคขึ้นบันเทิง
กูรู้เลยมันโดด
มีคนปั๊มแต้มว่ะ
<coughs> เปล่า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 ครับเปล่า เช็ค เช็คเรตติ้ง
ไปบนขวาก็ได้ปะ
เฮ้ยเปไปแล้วเปบ้านไม้บ้านเล็กไปแล้วชัวร์เลย
ยัง
ตรงนี้เอายังเอายังเอา
สวย กูต้องการให้มึงตีกูอย่างนี้แหละไอสัตว์มาดิเฮียกูมีกระสะนะเว้ยเฮ้ย
พี่มันน่าจะดูพี่หมดแล้วแหละพี่ตรงเนี้ย
โดนหมดแล้วอ๋อเฮียพูดอย่างนี้หมายความว่าอะไรวะต่อ ฮะ
<laughs> ก็มันเลิกตีไงพี่
นี่ไงล่ะแล้วกูมีกระสาไง
เออฮะ เออฮะ
เครื่องกันยาสามมิติกูทำงานว่ะ กูเปเลย ตอนนี้
<laughs> ปันสองปันสองอยู่จะเสร็จแล้วหนึ่งเครื่องจะเสร็จแล้ว
แล้วกูจะตายนะไม่ช้าโอ้โหมันเร็วมาก
ปันหนึ่งอยู่ปันหนึ่งอยู่บ้านเนินไอ้ตรงเนินบ้านเล็กพี่เนินบ้านเล็ก
โอเคสวยสวย
เสร็จ
ดึงกูได้นะกูมีทางหลังนะกูมีมือถือนะ
ประตูก่อน
ไอ้นี่น่าจะได้แต้มเยอะอยู่นะ
ไปเลยไปเลยไปเลยไปสองคนไปสองคนไปสองคน
ถอยไปน้องให้พี่เองน้องบ่าว
ช่วยได้พี่ใครใครอยู่แถวนี้หรือเปล่า
ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
ต่อช่วยเลยพี่ปั่นอยู่ข้างบน
เฮ้ยเครื่องตรงผมจะเสร็จแล้วอะตรงเนินอ่ะโอ้
ฮัลโหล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 
เอมีมือถือ
ฮัลโหลฮัลโหล เสร็จป่าวะเครื่องอ่ะฮัลโหล
80แล้ว
เวียแทงหลังเร็วๆ
เฮเค
กูแทงหลัง
อิติลิปัน
บับ
พี่ปอน80แล้วพี่เดี๋ยวเราเปิดประตู
เอาแต้มแต้มปัน
แล้วกูเอามันจริงแล้วกูเอามันจริงมันแค้น
เออช่างแม่งก็ได้มาเอาดีดีกว่าเอา
แล้วมันแค้นกู
เปิดประตูให้พี่
คุ้มไม่ใช่คุ้มแล้วบอกเลย <laughs> เปิร์กอะ ใครก็คุ้มอ่ะ
แล้วกูโดด ตรงไหนมีไม้บ้าง
คิติปั๊มมาแล้วพี่
เฮ้ยกิตติไอ้เหี้ยมึงไม่ใช่ไมค์คราฟนะไอ้สัตว์
ยังผมใช้ไปอันเดียวผมใช้ไปอันเดียว
แล้วมึงดูดกูไง
ผมใช้ไปอันเดียว
แล้วมึงดูดกู
อันเดียวของโซนหนึ่ง
ผมใช้ไปแผ่นหลังบ้านในเนี้ยบ้านใหญ่เนี่ย
เสร็จยังเสร็จยังเสร็จยัง
ประตูบ้านเล็กเสร็จแล้ว
ยังพี่ยัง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 
ไปไปไป ถ้ามันขั้นสามก็ทิ้งกูเลยนะ
เสร็จแล้ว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 พี่มาก็เสร็จพอดีพี่มาก็เสร็จพอดีพี่มา
เร็วๆ แล้วถ้าไม่เสร็จล่ะไอ้สัตว์
กูรู้มันจะขั้นสามแล้ว
แล้วเร็วกว่านี้
ไป
ไม่ใช่กูละ
ออกไปแล้ว
ไปละ ตัวใครตัวมัน
เรียบร้อยก็สาม
มาหากู
โอเค
โอเค ผมติดไม่รู้ตัวต้องถอนโทเทมว่ะ
เอาแต่มันก็ได้ยินเสียง skill check อยู่นะไม่ได้ใช่ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
ต้องไล่กูแล้วแหละ
เสร็จแล้วพี่เสร็จแล้ว
เอาเลยเอาอีกเอาอีกเอาอีกชอบชอบชอบเอาอีกเอาอีก มึงเอามิกาสะไม่ลงมึงเอามิกาสะ
จะไปตรงกลางกัน
ตรงกลางอ่ะพี่ปั่นยัง
ไม่ลง
เออ เอาเสียงอะไรเออทำไมมันระเบิดวะเฮียเกม bug ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ผมแฟลชมัน delay ว่ะพี่ปอนเมื่อกี้ผมเห็นไฟไอ้เครื่องนี้แม่งแบบแฟลชระเบิดอะ แล้วผมก็คิดว่าฆาตกรแม่งโดน
รับเล็กได้นะ
โอ้ยเอ้ยปัดระเบิดอีกกู
ยังไงระเบิดอีกแล้ว พี่ดูดิเราปัดระเบิดสองรอบติดแล้วอะ
และ นี่ไงล่ะ
เดนฮาร์ด
ไอ้หนู
มีคนถอนรูบิกป่ะพี่
ไม่มี
ปั่นอยู่
มาไปก่อนก็ได้ตอนเนี้ยมันได้อยู่
อันสอง
เอากูไปหลายสัตว์ กูก็ตึงพอตัว กูตัวแข่งโปรลีกอะมาดิ
ปึ๊บ
พี่ผมอยากได้ขาตั้งจออะแม่ง
นี่ไงล่ะไอ้สัตว์
แบบนี้
ก็มาดิ ไอ้หนู
เสร็จ
สองเครื่องไป
ถอนรูบิกเลยพี่ผมเครื่องผมจะเสร็จละ80
โดนไปอีกหนึ่งโดนไปอีกหนึ่งโดนไปอีกหนึ่งแผ่น ปั่นเลยน้อง
ต้องไปถอน
มันร้อนจ๋ามันร้อนจี
อ่ารอบล็อกพี่เจก็ได้พี่ปอนผมเสร็จละ
อ้าวแล้วทำไมมาไล่กูอ่ะ
เอาไอ้ปอนละก็มึงไปป้วนเปี้ยนไง
อ้าว
เอากูต่อปะเนี่ย
น่าจะต่อนะ
อ้าวไม่ว่ะเขาเดือบอกมาว่ะ
ก็โถเอาพี่ไม่ลง
ผมต้องยื้อผมต้องยื้อผมช่วยไม่ได้พี่
เยอะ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 
มันเอาผมออกมันเอาผมออก
รอดไม่ได้ประตูสวย
โอ้โห
ดึงเพื่อนปอน
เรียบร้อย เดินออกชิว
มันจะเหนืด
ไม่
จีจี
มันจะเอาโซ่เจ็บ เฮ้ยลงมะเนี่ย
เดนฮาร์ด
อ้าวบล็อกอย่างนี้
เรียบร้อย
แล้วมันหลุดไงแล้วมันหลุดไง
อืมฮ่าจีจี
ผ่านไป
ไว
สวยและเพื่อนมันลากมา แท็ปเปอร์โอ้โห หายใจดังใช่ไหม มันหายใจดังมาก เฮ้ยบัตรลัด อะไรวะน่ะ เฮ้ย มันบัตรลัดนะเนี่ย เฮ้ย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 เกิน มันบัตรลัดเนี่ย ไอ้เหี้ยมันเล่นอะไรวะ What the fuck โดนแล้วมั้งเนี่ย โดนจนได้ เล่นบ้านเล็กดีกว่าบ้านเล็กปั่นเสร็จแล้ว โอ้มาเล่นบัตรลัดกับผมไม่ไหวนะ สวย2เครื่อง Alicetv 3เครื่อง Alicetv หน้าต่างเล่นไม่ได้ ไม่ตายเลยนะ แถบกลางเองหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ถ้ากลางเองนี่ผมโคตรคุ้มอ่ะผมจูมันต้นเกมนี่อย่างคุ้มอ่ะ เพื่อนตายแล้ว เอาเถอะ ดูเลือดเพื่อน โอ้โหมันยืนเฝ้ากูเลยเพื่อน
โอ้โหจูบเลย อุ้ยหลุด